สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง KIWHIWKAW นะครับแต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่นะฮะผมมารีวิวเนี่ยเบอร์เกอร์โรงเรียน ใช่ ขนมปังเนี่ยขนมปังแข็งหน่อย
กินไปเลยบรรยายตามความเป็นจริงไปเลย
เนื้อไก่โคตรน้อย
รสชาติอร่อยไหม อร่อยไหมรสชาติ
ก็อร่อยนะ
ถือว่าดีไหมสำหรับยี่สิบบาท
ยี่สิบห้า
ฮะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทถือว่าดีไหม
บอกผมบอกเลย บอกตรงนี้เลยว่าไม่คุ้มครับ
แดกกะเพราดีกว่า
แดกเองดีกว่าให้แดกที่นี่ไม่คุ้มเลย
กินไปเรื่อย เดี๋ยวจะเร่งความเร็วคลิปให้ เร่งความเร็วคลิปเลย
เนี่ยเหลือแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะตัดไปลองซื้อน้ำนะครับ เอาโอริโอกับสตรอเบอรี่ครับ ตอนนี้ได้ได้น้ำแล้วนะครับ เป็นโอริโอ นี่ได้โอริโอมาด้วย เฮ้ยอร่อยเกิน เมื่อกี้เป็นแก้วของ คิวนะครับ
แซ่บบอแซ่บบอ แซ่บบอ
ฮะ
แซ่บบอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นุ่มละมุนลิ้นหรือยังไงไหม
รสชาติกับโอริโอเลยครับโอริโอเป๊ะๆเลยไอ้เหี้ย ก็นี่ครับต่อจากตอนแดกแฮมเบอร์เกอร์นะคือตอนนี้ผมพวกเราเลิกเรียนแล้วนะผมจะพาไปซื้อ เฟรนช์ฟรายส์นะครับหน้าโรงเรียน นี่เจ้าของช่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดไปตอนไปซื้อนะ ตอนนี้มาต่อแถวเลยนะครับ ผมตอบตอนใกล้ได้แล้วครับ เอาวิงแซบกับชีสครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปKIWHIWKAW ก็ ตอนนี้พวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วครับผม ก็ขอก็อยากฝากไว้ก็คืออย่าลืมไลค์ subscribe ให้พวกเรามีกำลังใจ เอ่อทำคลิปต่อด้วยนะครับผม ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ